ปลากระพงนึ่งมะนาวด้วยกันจ้ามื้อนี้
ไอ ไอให้มันจริงใจเนี่ยไอ
ติดไอพี่มิวทุกคนแล้วเนี่ย
ไอเหมือนคนขี้เกียจ เนี่ย
เหมือนมันไอล้อเลียนพี่ไงก็ไม่รู้อ่ะก็ตกลงเรารีวิวปลาอยู่เนาะ
เออ
ปลากระพงนึ่งมะนาวจ้า เลี้ยงส่งยายยิ้ม เรียกยายยิ้มเหมือนน้องพอเรียกยายยิ้มอะ
คนอีสานก็จะเรียกกันแบบนี้แหละ
<laughs> เดี๋ยวน้องยิ้มยิ้มนะคะเลี้ยงส่งน้องยิ้มยิ้ม น้องๆบอกว่าไม่ประสงค์ที่จะให้เห็นใบหน้าหลังเลิกงานนะคะ <laughs>
โอ้พ่อใหญ่นั่นอยู่กะเช้าเว้ย ว่า
ใบหน้าหลังเลิกงานคือประมาณว่าเหนื่อยมาก
บอกเขากับเมียเรามา
มาทานปลากระพงกัน
แต่เราอยู่ร้านนั้น
ข้าวคลุกกะปิก็มา
ร้านที่เราขาย
มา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  น้องเขาไม่เอาถ้วยแบ่งมาให้เนี่ย
เพื่อแบ่งอันไหน
มาทานปลากระพงนึ่งมะนาวด้วยกันค่ะ เขาก็ซดอย่างนี้แล้วเนาะเราไม่ต้องแบ่งก็ได้เนาะสด ทุกคนพร้อมจะติดหวัดพี่มิวนะคะ ป้าค่ะคิดถึงทุกคนนะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เสียงเพี้ยนๆ